ชั่น ไหนค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ส้มตำแสนอร่อย อ๋อ ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเนี่ย ขั้นตอนไหนแล้วคะ
พี่ซันนี่บอกป้าไม่รู้
ตอบด้วย ไม่รู้ได้ยังไง โอ้จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยแน่ๆใช่ไหม
บีบมะนาวหรือยัง ต่อไปมะเขือเทศ เอาอย่าบังสิคะ อย่าบังนักแสดงดิ บักเขือเทศ ไม่หั่นชิ้นใหญ่จ้ะมะเขือเทศเขาบีบทำไมไม่ต้องบีบ เขาก็ใส่ไปเลยค่ะ เออ แล้วก็ตำเอา หั่นอีกเด้ เธอหั่นมะเขือเทศผิดด้านรู้ไหม
อืมหนูชอบอ่านแบบเนี้ย
ใส่ให้หมดลูกไปเลย
ไอเดไอเดเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวพัง
อ่า ผู้ช่วย
ยังยัง
ผู้ช่วยตำค่ะ มือตำก็มานะคะ มือตำ น้องทับทิมมือตำ ชิงแชมป์โลก โลกไหนดี
รู้
อ่า
อยากกินแล้ว
โอ้ทำไมนานจังใส่พริกไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องใส่
ใส่พริกสักเม็ดสองเม็ดสิมันจะได้แซ่บ
แม่แบบนี้ก็อร่อย
อย่างนี้มันก็ไม่แซ่บสิคะ โอ้ย
เม็ดหนึ่ง
โถ
เม็ดหนึ่งครึ่ง อ่ะ
ต้องใส่พริกจินดาแดงนี่เป็นพริกขี้หนู
ก็หนูดูพริกไม่เป็นน่ะ
ต้องใส่อันนี้ค่ะ เม็ดใหญ่สีแดง เอาไปเลย ดึงไปเม็ดหนึ่ง จะได้แซ่บ เอาจุกออกด้วยนะคะ
ค่ะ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  เอาสิ
ต้องใส่พริกตั้งแต่ทีแรกงั้นเดี๋ยวมันก็กระเด็นใส่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว กระเด็น ตำมันต้องใส่ในทีแรก
พี่นะมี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 
โอ้ย
มันน้ำมันกระเด็นคุกอย่างเดียว
ตายแล้ว จะได้รับทานดีไหมเนี่ย
ดะดี
ครกนี้
ดีแน่แน่แน่นอนนอน
เอาเอาชานิน
ถ้วยหล่น
จะได้รับทานดีไหมคะเนี่ยครกนี้
ดะดีแน่นอน